อากาศก็หนาวครับ ลงน้ำก็เย็นครับ ขอให้เด้อปูเด้อ มันหมานนะมันหมาน โอ้โห ป๊าด สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับหลังนี้ครับ บ่ได้พามาเบิ่ง สูตรเหยื่อเป็นสูตร หัวอาหารปลาดุกนะครับ มาเบิ่ง มา เป็นจั่งใดครับ ป๊าด ทางนี้ก็คักคือกันครับพี่น้องครับ ดินเหนียวเดี๋ยวหยอกน้ำก่อน ป๊าด หลังเดียวครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าทุกคนนะครับผม ยามกุ้งนะครับ ใส่กุ้ง มื้อลมหนาวนะครับพี่น้องครับ ลมหนาวแรงเลยนะครับ ฤดูกาลหนาวเข้ามาแล้วเต็มโตแล้วครับพี่น้องครับ เอามาใส่กุ้งยามกุ้งกันครับพี่น้องครับ หลังแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ กับตั๊กกี้ เซียนกุ้งครับ มื้อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งกันพี่น้องครับ เอาผักบุ้งก็หลายหลายจักสิเป็นจั่งใดเอ้าสิได้บ่นี่ โอ้ย ป๊าด หนาวก็หนาวเถอะเด้อบาดนี้ มาคักแท้น้อง อันนี้ มึงแหน่ โอ้ ฟังแต่เสียงพี่น้อง ป๊าด คักอีหลีว่ะ เอาหลังแรกครับสุดยอดเลย มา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 นี่ สิพาไปเบิ่งหลังที่สอง มาพี่น้องครับ สองหลังต่อมานะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ว่าสิเป็นแบบใด ใส่เฮี้ยงกันครับทางนี้ อากาศก็หนาวครับ ลงน้ำก็เย็นครับ ขอให้เด้อปูเด้อ มันหมานนะมันหมาน โอ้โห ป๊าด สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับหลังนี้ครับ มื้อนี้ลูกค้าบ่ทันได้มีจองนะครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าผมใส่นะครับ อืม พี่น้องครับเบิ่งแหน่ เต็มอาญะเลย มา มาเบิ่งหลังนี้บัดนี้ ป๊าด หลังนี้แหมพี่น้องครับ คันง่าบ่หลุดนี่เต็มอาญะเดะนี่ ผมรับประกันได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังนี้ความหวังเลย เป็นไง อุ้ย อุ้ย บาดนี้ ป๊าด แฮ่งคักเลยหลังนี้บาดนี้พี่น้องครับ สุดยอดเลยบาดนี้ ไป เอ้า ได้สามหลังแล้วนะครับ เราใส่ทั้งหมดหกหลังนะครับพี่น้องครับ บ่ได้ใส่หลายครับมื้อนี้พี่น้อง สิพอได้ขายพอสองร้อยบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ต่อมานะครับ หลังที่สี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิได้แบบใด ทางนี้น้ำค่อนข้างสิใสนะครับ เบิ่งกัน โอ้ย พู้นน่ะ กองงวกหยกอยู่ข้างใน อีกสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเอา สองหลังสุดท้าย เดี๋ยวพามาเบิ่งกัน เบิ่งกันนะ โอ้ย โอ้ ทางนี้เป็นดินเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานมาใส่ค่ำๆครับ แล้วก็ลมฟ้าวนะครับ บ่ได้พามาเบิ่ง สูตรเหยื่อเป็นสูตรหัวอาหารปลาดุกนะครับ มาเบิ่ง มา เป็นจั่งใดครับ ป๊าด ทางนี้ก็คักคือกันครับพี่น้องครับ ดินเหนียวเดี๋ยวหยอกน้ำก่อน พี่ครับกองงวกหยอกเลย ถ้าอยากกินกุ้งนะครับ ให้ใส่ตุ่มตะกร้าครับพี่น้องครับ บ่มีผิดหวังเลยนะครับผม แม่นครับ แม่นแม่น ให้แม่นสับปลาเขาเจ้าก็ว่าหมานแม่นเนาะ เอาสุดท้าย โอ้ บักหอยใหญ่ สุดท้ายแล้วหลังสุดท้ายแล้วหลังที่หกแล้วครับ เบิ่งกัน เอ้า โอ้ย พู้นน่ะ คัก คักคักคักเลยคักเลยพี่น้อง บอกแล้วว่าคักแน่นอน ล้างดีดีครับ ยามนั้นเราไปเคาะจั่งสิสะอาดสะอ้าน อะ ตอนนี้ก็ยามขึ้นมาแล้วทั้งหกหลังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเคาะเฉลยกันนะ ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาดูที่หลังแรกครับ โอ้ย แน่นอนอีหลีว่ะ ป๊าด หลังเดียวครับพี่น้อง หลังเดียวอยู่เลย หลังเดียวครับ อยู่เลย เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยนะครับ ว่าเป็นหยังผมคือใส่ถุงเหยื่อสองอัน อันนี้ถุงเหยื่อหัวอาหารปลาดุกครับ อันนี้เป็นสูตรอัน สูตรนมเปรี้ยวที่มันเหลือของคลิปก่อนครับ เหลือมื้อวานนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่นำกัน ผมบ่ถิ้มนะครับ เสียดายก็เลยเอามาใส่นำกันครับ เห็นว่ามื้อก่อนมันได้หลายครับพี่น้อง หลังต่อมา โอ้ย หลังนี้ครับ มีแต่ตัวใสๆใหญ่ๆเลยนะครับผม เป็นตาก้อยดีละให้ เอาลองเบิ่งกันนะ อ่ะหลังที่สามมาบาดนี้ หลังที่สามแล้วนะครับพี่น้อง หลังนี้สิว่าจั่งใดอู้ยพี่น้องครับ หลังนี้แหม เต็มอัดยัดเลยหลังนี้คักอีหลีวะ สุดยอดเลย มึงเนี่ย ไหลโจกๆเลยบาดนี้ ของแท้ของแท้ โอ้หลุดล่ะง่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใส่ขึ้นคือเก่า หลังที่สี่ครับบาดนี้หลังที่สี่อู้อู้กองก้นจุ่มกูดเลยบุญนะ คักคักคัก ตีห้าครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ตีห้าหกโมงตามันสวยเร็ว รุดแล้วตรวจ หลังที่ อ่าพี่น้องหลังนี้บ่บ่ค่อยปานใดนะบ่ซ้ำหมู่นะครับแต่ว่าก็ถูกเดะ ถูกอยู่แต่ว่าบ่ซ้ำหมู่หลังนี้ ตรงนี้ คิดว่าจำได้ว่าเป็นหัวคันไดหม้องขึ้นที่เรายามตอนแรกหลังแรกเลยนะครับ ป๊าดหัวคันไดแหม มาคักมาแหน่แท้พี่น้องครับเบิ่งแหน่ครับโอ้ย สุดยอดเลยครับผมของแท้แน่นอนของแท้ของแท้ พู้นน่ะ เอ้าเดี๋ยวขอออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อ่ะสุดยอดเลย ครบแล้ว หกหลัง ถุงเหยื่อออกครับ และนี่ก็เป็นผลงานครับพี่น้องครับ หกหลังนะครับ หน้าหนาวครับพี่น้องเขาคือเก่าครับ บ่มีพลาดครับพี่น้องครับหน้าหนาวครับก็เข้าคือกันพี่น้องเอ้ย เนี่ยกุ้งมีแต่ตัวงามๆครับ เดี๋ยวพุ่นน่ะโอ้ยสดๆใหม่ๆเลย ได้อยู่ดอกครับพี่น้องครับมื้อนี้โลนึงครับผมมึงนะครับผลงานเฮามื้อนี้กุ้งเฮาสุดยอดเลยนะครับผม เอาละครับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าสิพาพี่น้องครับมาดักกุ้งด้วยวิธีใดหรือว่าเฮ็ดแบบใดก็ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ